Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือตัวเองมารีวิวนะ เป็นผลงานเล่มล่าสุดของผมเองนะครับ ชื่อหนังสือคือ My Short Note นะ ก็เล่าที่มาที่ไปฟังสักนิดหนึ่ง ถ้าท่านติดตาม Nopadol's Story มานานมากพอท่านจะพอจะทราบนะว่าผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือมากนะ ปีหนึ่งอ่านนะเป็นร้อยๆเล่มนะครับ คือคือไม่ได้เป็นคนอ่านเร็วนะ ต้องต้องออกตัวไปนิดนึง เพราะว่าหลายคนชอบถามมาว่าขอเทคนิคการอ่านหนังสือเร็วหน่อยครับ คือไม่มีนะ ผมอ่านเยอะมากกว่า เพราะว่าแต่ละวันผมก็จะอ่านตั้งแต่เช้าเลย ก่อนนอนเนี่ยเวลาประจำนะ หลังตื่นนอนอย่างแรกที่ทำคืออ่านหนังสือ ก่อนเข้านอนนะ ก็อ่านหนังสือ ระหว่างวันได้อย่างวันวันหยุดเนี่ย ก็อ่านอยู่เรื่อยๆนะ หรือแม้กระทั่งวันทำงานนะ ตอนไปสอนก็ติดหนังสือไปนะครับ คือเป็นคนชอบอ่านน่ะ คราวนี้เนี่ย เวลาอ่านหนังสือเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ห้าปีที่ผ่านมาที่ได้ทำมาโดยตลอดก็คือการสรุปหนังสือ คือแต่ก่อนเนี่ยอ่านก็อ่านลอยๆ อ่านไปเฉยๆ เพราะว่าก็โอเคก็ก็สนุกดี เอ้ยมีความรู้ดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ว่าที่ทำกันเป็นเรื่องเป็นราวหลังหลังจาก เอ่อห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่าผมทำพอดแคสต์นะ Nopadol's Story เนี่ยนะครับ คราวนี้เวลาเราจะทำพอดแคสต์เนี่ย บางทีอ่านหนังสือเนี่ย จะเอามารีวิวเนี่ยมันมันมันไม่ง่าย เพราะว่าหนังสือเล่มนึงก็มีหลายเรื่องใช่ไหม สิ่งที่ผมทำมาโดยตลอดก็คือการอ่านหนังสือแล้วจดไปด้วย คราวนี้เวลาจดเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ชอบจดลงหนังสือตัวตัวหนังสือเลย อันนี้อาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวนะ ไม่ได้บอกว่าการจดลงหนังสือไม่ดีนะ หลายๆคนชอบทำก็ดีนะ อาจจะเป็นตั้งแต่เล็กๆอ่ะ เหมือนกับว่าไม่อยากทำให้หนังสือสกปรกแนวๆนั้นนะฮะ ก็เลยจะมีสมุดโน้ตอีกอีกเล่มหนึ่งนะ เวลาอ่านหนังสืออ่านไปเนี่ยเราเห็น point ดีๆเราก็จดเป็น bullet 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 ว่าเราได้ข้อคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ พอจดเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ทำต่อมาคือเอามารีวิวในบทในในพอดแคสต์นะหลายหลายหลายตอนเลยที่เป็นการรีวิวหนังสือเนี่ยก็จะเป็น bullet ที่ผมจดไว้นั่นแหละ ถ้าเวลามีเยอะพอก็จะไปลงในบล็อก นพดลสตอรี่ ดอท คอม หรือไม่ก็ลงในเพจนะครับ ส่วนใหญ่จะลงทั้งคู่นะเพจ Nopadol's Story นะครับ ก็ทำแบบนี้มาตลอดนะทำแบบนี้มาตลอด จริงๆก็มันก็จบอยู่ตรงนั้นนะ คือหลังจากลงเพจก็มีคนแชร์คนคอมเมนต์กัน หรือว่า ทำพอดแคสต์ก็มีคนฟังกันก็จบนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือมีคนมีบางท่านแล้วกันนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทุกท่านหรอก แต่ว่ามีบางท่านเนี่ย inbox มาบอกว่า เอ่อทำไมอาจารย์ไม่จดลงหนังสือ ผมก็บอกว่าผมกลัวหนังสือเปื้อน ท่านก็บอกว่าจริงๆหนังสือเปื้อนน่ะ เอ่อผมผมบอกงี้ด้วย ผมบอกว่าผมทำโครงการ หนังสือเพื่อการทำบุญนะครับ แล้วมันมีลายมือผมจดมันก็คงไม่ดีมั้งหนังสือเขาคงอยากอ่านหนังสือใหม่ๆบางคนก็บอกว่าอาจารย์ถ้าเป็นลายมืออาจารย์จดนะเผลอๆอาจจะอยากอ่านมากกว่าก็ได้นะครับ อาจารย์ไม่เอาโน้ตมามาสรุปให้ให้ให้ดูหน่อยหรออะไรเงี้ย ก็ไม่คิดว่าใครจะมานั่งดูสรุปโน้ตผมอะ แต่ก็มาคิดอีกทีนึงเออ ถือว่ามันอาจจะมีประโยชน์จริงก็ได้นะเพราะว่า คนฟังพอดแคสต์ก็ไม่ได้ทุกคนจะฟังนะหลายคนก็ไม่ได้ฟังนะเอ่อ Facebook ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ได้เห็นโพสต์โพสต์นั้น ถ้าทำเป็นหนังสือมันก็กลายเป็นแบบ สรุปรวมความคิดนะ นะ ก็อ่ะทำก็ได้ แต่เจตนารมณ์ของหนังสือเล่มนี้จะต่างจากหนังสือเล่มอื่นนะครับเพราะว่าอันอันแรกนะ assumption ผมคือผมกะทำเฉพาะคนที่ รู้จัก Nopadol's Story นะคือติดตามนะครับเพราะว่าทำใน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 แง่ของ mass แบบทั่วประเทศเนี่ยคนก็จะงงๆนิดนึงว่า My Short Note ชื่อชื่อหนังสือชื่อชื่อ My Short Note Short Note ใครวะ คือถ้าเกิดแบบ Short Note ของใครดีล่ะณเดชน์คนอาจจะอยากอ่าน <laughs> นึกออกไหมคือคือผมไม่ได้เป็นเซเลบผมผมไม่ได้เป็นคนดังอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เออ ผมรู้สึกว่าเอาไว้เฉพาะกลุ่มกลุ่มที่พอจะเราเราเราอยู่ใน community เดียวกันน่าจะดีกว่าก็เลยตัดสินใจว่าเล่มนี้คงไม่ได้วางจำหน่ายในร้านหนังสือร้าน ซี เอ็ด ร้านในอินร้าน บี ทู เอส ใดๆไม่มีนะครับทำขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ตอนแรกก็จะทำแบบเอาแบบง่ายๆไหมอะไรเงี้ยแต่ก็ติดอีกอะไหนๆจะทำแล้วเราก็อยากทำให้มันดีๆเลยเนาะก็ไปจ้างดีไซเนอร์เหมือนเดิมนะครับราคาก็เยอะสูงนะอันนี้ผมรู้เลยว่า ถ้าไม่ได้ขายผ่านร้านหนังสือทั่วไปเนี่ยจำนวนพิมพ์ก็จะไม่เยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้นทุนมันจะต้องสูงโดยธรรมชาติอยู่แล้วก็ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าทำแล้วมันน่าจะเป็นประโยชน์ก็เอานะ ก็ได้ได้ได้ทีมดีไซเนอร์ของทีมทีมของคุณเซ่นี่แหละครับทำได้ดีมากสวยมากคือคือส่วนตัวนะอันนี้แบบบอกตรงๆว่า เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ประทับใจมากๆทั้งในรูปเล่มข้างในแล้วก็หน้าปกแต่ก็แก้หลายรอบเลยนะแก้หลายรอบเลยเพราะว่าอ่านแล้วก็อันนี้ยังยังไม่ใช่อันนั้นโอ้โหกว่าจะออกมาเป็นเล่มนี้เหนื่อยนะครับแต่ก็ทำจนเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยซึ่งตอนนี้ก็วางจำหน่ายอยู่ทางเพจเท่านั้นนะครับแล้ว บอกอีกว่าถ้ามันหมดแล้วก็คิดว่าคงไม่ได้พิมพ์เพิ่มที่พูดมาแบบนี้ไม่ใช่ว่าโหอาจารย์ใช้เทคนิค scarcity หรือเปล่าเทคนิค scarcity คือทำให้มันดูน้อยพอพอบอกว่าดูน้อยเสร็จปุ๊บคนก็จะแห่มาซื้อกันอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้นะสารภาพตรงไม่ได้ใช้ก็คือมันน้อยจริงๆนะครับน้อยจริงๆแต่ก็มีคนสั่งอยู่เรื่อยๆนะตอนนี้ก็ยังเปิดมีคนถามว่าจะหมดหรือยังบอกยังนะครับยังก็แต่ว่ามันอยู่แค่ในเพจนะครับผมก็บูสต์โพสต์นะก็อยากให้คนเห็นมากที่สุดเท่าที่จะเห็นได้นะครับหมดเท่าไหร่ก็ก็เท่านั้นนะอ่ะคราวนี้จะมารีวิวหนังสือเล่มนี้จะรีวิวยังไงอ่ะเพราะว่าหนังสือเล่มนี้มันรีวิวหนังสือมาอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ได้รีวิวในรูปแบบแบบที่มันเป็นรีวิวของรีวิวนึกออกไหม คือคือประเด็นคือถ้าเป็นรีวิวแบบถ้าจะมารีวิวทีละบทก็คือเท่ากับรีวิวหนังสือนั้นอีกรอบหนึ่งซึ่งผมส่วนใหญ่หนังสือเล่ม เล่มที่ผมรีวิวอยู่ในหนังสือเล่มนี้ ผมได้รีวิวไปแล้วเออได้รีวิวไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคงไม่รีวิวซ้ำนะ เช่นเช่นหนังสือเล่มแรกเนี่ยอ่ะผมยกตัวอย่างนะคือหนังสือเล่มแรกเนี่ยเป็นหนังสือที่ อ่ะเดี๋ยวขอเปิดเปิดหนังสือแป๊บนะ เอ่อชื่อว่า Super Level กลยุทธ์ความต่างขั้นเทพรีวิวแล้วแน่นอนคิดว่ารีวิวแล้วแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคงไม่มารีวิวเล่มนั้นอีกทีหนึ่ง อ้าวแล้วอย่างนี้อาจารย์จะรีวิวเล่มเล่มนี้ได้ยังไง ผมจะรีวิวภาพรวมแล้วกัน จะพูดถึงหนังถึงถึงแต่ชื่อหนังสือที่ผมนำมารีวิวผมมีหนังสือทั้งหมดสี่สิบสามเล่ม ข้อคิดที่เอามาจากหนังสือสี่สิบสามเล่มทั้งหมดแปดร้อยสิบสามข้อคิด ซึ่งมีบางท่านได้เล่มไปแล้วท่านอุตส่าห์เขียนกลับมาหาผมนะบอกว่าโหชอบมากคือเหมือนเหมือนกลั่น ความคิดออกมาแล้วทำให้ท่านอ่านแล้วท่านอยากจะไปหาหนังสือเล่มนั้นอ่านต่อนะก็ดีใจนะครับดีใจอ่ะเล่มแรกนะเอางี้ผมผมแบ่งหนังสือเป็นสามกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือหนังสือเกี่ยวกับการบริหารองค์กรและการทำธุรกิจเป็น มีคนชอบถามว่าอาจารย์อ่านหนังสือประเภทไหนเนี่ยกลุ่มแรกเลย อ่ะมีหนังสืออะไรบ้างนะครับอันแรก Super Level กลยุทธ์ความต่างขั้นเทพนะครับอย่างที่ผมบอกนะผมคงไม่รีวิว ทั้งเล่มนะท่านไปอ่านในเล่มนี้ดูก็ได้นะครับหรือไปหาเล่มจริงอ่านนะครับ เล่มที่สองนะ No Rule Rules Netflix จำได้ไหมเล่มนี้ฮอตฮิตอีกเล่มหนึ่ง เล่มที่สามคือ High Output Management Andrew Grove เขียน คนที่เคยเป็น ซี อี โอ ของ Intel ที่เอา โอ เค อาร์ ไปใช้นะก็น่าสนใจ อันที่สี่นะเล่มที่สี่นะในหมวดของบริหารธุรกิจนะบริหารองค์กรและการทำธุรกิจนะ หลักคิดที่คนญี่ปุ่นพกไปทำงานทุกวัน เล่มถัดมานะครับเล่มที่ห้านะ It doesn't have to be crazy at work อันนี้ก็เป็นเล่มที่ผมชอบนะคือเขาไม่ไม่เน้นการทำงานนะเขาเน้นการทำงานสบายแต่ว่าประสบความสำเร็จนะ ถัดไปนะครับ Unicorn Tears นะเป็นน้ำตายูนิคอร์นก็พูดถึงเรื่องการล้มเหลวของสตาร์ทอัพนั่นเองนะครับ เล่มที่เจ็ดนะครับ The Hard Things About Hard Things นะครับอันนี้ก็เป็นแนวสตาร์ทอัพแต่ว่าเขาพูดถึง ซี อี โอ จำได้ไหมอันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้ว ซี อี โอ แบบ ช่วงปกติกับช่วงสงครามอะ war time ช่วงช่วงวิกฤตเนี่ยไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย ถัดไปนะครับความสำเร็จดีใจได้วันเดียวคุณธนินท์ เจียรวนนท์นะก็เป็นตอนออกมาใหม่ๆนี่โหฮอตฮิตมากนะครับ ถัดไปอันนี้เล่มนี้เป็นอีกหนึ่ง classic book ที่ผมชอบนะท่านอาจารย์เกตนะครับ กฤตินีนะครับ ท่านท่านท่านเขียนไว้นะครับ เอ่อริเนนสร้างธุรกิจร้อยปีด้วยหลักคิดแบบญี่ปุ่นชอบมากนะครับ ถัดไปนะครับ Shortcut Your Startup นะ ต้องบอกว่า แต่ก่อนชอบอ่านหนังสือแนว Startup อยู่พอสมควรนะ ก็มีเอามารีวิว อีกเรื่องนะฮะ Subscribe ก็เป็นแนว Startup แต่ว่าทำโมเดลธุรกิจแบบ Subscribe อะให้คนกดติดตามอะนะครับ อีกอีกเล่มนะครับ จงคบค้ากับความร่ำรวย นะแล้วก็เล่มสุดท้ายในหมวดนี้คือคิดแบบยูทำแบบญี่ปุ่น แต่มันมีหลายซีรีส์นะ ผมหยิบเล่มที่ สอง มารีวิวนะครับ ก็สรุปนะข้อคิดจากหนังสือด้านบริหารธุรกิจบริหารองค์กรและการทำธุรกิจมีทั้งหมดขอนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เล่มครับ สิบสาม เล่ม คราวนี้พอผมรีวิวมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะ ผมทำวิจัยเพิ่มนิดนึง คือเอาบทรีวิวทั้งหมด สิบสาม เล่มเนี่ย ไปเข้าโปรแกรม เอาเป็นว่าไม่ต้องทราบว่าโปรแกรมอะไรก็แล้วกัน ให้เขาสกัดมาว่ามันมี common theme อะไรออกมาบ้าง common theme คืออะไร มันเจอคำซ้ำแบบนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ผมก็เลยได้ทำมาเป็นบทเรียนทั้งหมดขึ้นมาว่างั้นจาก สิบสาม เล่มเนี้ยที่มันมีหลายข้อคิดเนี่ยนะคำ หลัก keyword จริงๆเนี่ยมันมีเรื่องอะไรนะ อันนี้ก็เป็นเป็นการสรุป part ของหนังสือด้านบริหารองค์กรและการทำธุรกิจ อ่ะถัดไปนะ หนังสือกลุ่มพัฒนาตัวเองมีเล่มอะไรบ้าง อันแรกนะครับ The Power of Ignorance เป็นเล่มของ Dave Trott ลองล่าสุดนะต้องบอกแบบนี้เล่มล่าสุดเนี่ยกำลังอ่านอยู่ ยังไม่ได้รีวิว แต่นี่คือ Dave Trott หนังสือวิธีการเอาตัวรอดในวงล้อมคนงี่เง่านะอันนี้แนวพัฒนาตัวเองนะครับ อีกอันนะครับ The Frame ชนะตั้งแต่ความคิด อีกอันคือ The Art of the Good Life อันนี้ก็ชอบนะ รีวิวไป ห้าสิบสอง ข้อคิดเลยเนี่ย อ่าอีกอันนึงนะเป็นคู่กันเลยนะครับ ความสุขฉบับพกพา แล้วก็ต่อด้วยปัญญาฉบับกระเป๋านะ ก็ได้ข้อคิดดีๆ หลายอันเลยจากสอง สองเล่มนี้ อีกเรื่องคือ Happiness Track อันนี้ก็ชอบนะ เป็นเล่มที่ประทับใจ แล้วก็ Super Productive ของคุณรวิศนะครับ อันนี้ก็หยิบมารีวิวนะ อีกอันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะมีทั้งหนังสือภาษาไทยแล้วก็หนังสือภาษาอังกฤษนะครับ The Seven Spiritual Law of Success นะฮะ อันนี้ก็ชอบเป็นเล่มหนึ่งที่ชอบนะครับ แล้วก็อีกเล่มนะครับ Platform The Art and Science of Personal Branding อันนี้พูดถึงการสร้าง แบรนด์ส่วนตัวนะ ดีดีเล่มนี้ดีนะครับ ได้ สิบเอ็ด ข้อคิด แล้วก็ Dave Trott อีกแล้ว แต่ว่าเป็น Dave Trott เรื่องเกี่ยวข้องกับเป็นเป็นหนังสือคลาสสิกเล่มที่ดังมากที่สุดของเขานะฮะ Predatory Thinking อันนี้ได้ หกสิบสาม ข้อคิดเลย เล่มอ่านหนังสือเล่มเดียวได้ไป หกสิบสาม ข้อคิดเนี่ย เล่มนี้เป็นเล่มอีกเล่มที่ผมชอบนะครับ คนเขียนคือ อาจารย์ เดี๋ยวจะบอกชื่อหนังสือก่อน The Algebra of Happiness นะครับ อาจารย์สกอตต์กาลเวย์นะครับสกอตต์กาลเวย์นะชอบมากชอบมากเล่มนี้นะครับได้ สิบ ข้อคิด แล้วก็ everything is fuck นะครับ พูดอาจจะไม่เพราะนิดนึงแต่ชื่อหนังสือมันเป็นแบบนี้นะครับ ก็ก็ดีนะครับ อีกเล่มคือ Manage Your Day to Day นะครับ แล้วก็เล่ม The Happiness Equation ก็เป็นเรื่องของงานวิจัยเกี่ยวกับความสุขนะ How to Ikigai เป็นหนังสือ Ikigai ที่ผมชอบเล่มหนึ่งเลยนะ How to Ikigai นะครับ แล้วก็ You Are Badass อันนี้ก็น่าสนใจ แล้วก็หนังสืออีกเล่มที่ผมก็ติดตามนะ เป็นคนที่เขียนหนังสือได้ ได้แสบสันแล้วกันใช้คำนี้นะ เป็นอาจารย์เหมือนกันนะครับ นาซีม นิโคลัส ทาเลบ แต่ว่าไม่ใช่เป็นไม่ใช่ Fooled by Randomness ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรนะ เล่มที่ดัง Black Swan ไม่ใช่ เล่มนี้ชื่อ The Best of Procrustes นะ โอ้โหชอบนะ ได้ เจ็ดสิบสี่ ข้อคิดเลยนะครับ ก็หนังสือหมวดนี้นี่เยอะนิดนึงนะ แนวพัฒนาตัวเองเนี่ย ขอนับนิดนึงนะครับ สิบแปด เล่มก็ได้ได้หลายหลายเป็นร้อยข้อคิดอะเกินนะครับ หมวดสุดท้าย หมวดสุดท้ายของที่หนังสือที่ผมหยิบมารีวิวอ่าเช่นเดิมนะ พอจบหมวดนี้ปุ๊บผมก็ทำวิจัย เขาเรียกวิจัยเชิงคุณภาพอะจับ common theme เขาเรียก content analysis นะ จับเอาธีมหลักๆที่ได้จากข้อคิดเนี้ยแล้วก็มาสรุปให้อีกทีหนึ่งเป็นสรุปของสรุปอีกที จริงๆ จริง ๆ มันคืออันนี้เอ่อมันคือสรุปหนังสือ อันนี้คือสรุปของสรุปนะมาอีกทีหนึ่งอ่ะหมวดสุดท้ายเป็นหมวดแบบ general ความรู้ทั่วไป เช่นนะ ไม่ใช่เช่นน่ะมีอะไรบ้างนะ เศรษฐศาสตร์ความจน Money นะครับ Money นะครับ Post Corona Post Corona ก็อาจารย์สกอตต์กาลเวย์เขียน Money ก็คนที่เขียน The Sapiens นะเขียน Sapiens เขียน Homo Deus นะครับ อาจารย์ ยูวัล โนอาฮารารีนะมีอะไรอีกนะ เมื่อกี้ไปแล้วนะ Money Post Corona ไปแล้วนะ เอ ไอ Super Power ก็เจ๋งนะ พูดถึงเรื่อง เอ ไอ นะ The Origin of Happiness อันนี้ก็ชอบนะครับ กล้าที่จะถูกเกลียดเล่มที่ สอง อันนี้มีหลายเล่มนะ ผมผมเอาเล่มที่ สอง มารีวิว Man Search for Meaning นะครับ อันนี้ก็อาจารย์คุณหมอแฟรงค์ นะครับ ชื่อเต็มๆคือ Viktor E. Frankl นะครับ ก็เป็น classic book เลยนะ ที่ท่านเคยอยู่ค่ายกักกันของนาซีและรอดมาได้อะนะเป็นเป็นแนวคิดที่ที่ดีก็ได้ข้อคิดมาหลายข้อนะ แล้วก็ Homo Deus เมื่อกี้ที่พูดนะ อาจารย์ยูยูอัลโนอาฮารารีนะครับ เขียนก็ได้หลายข้อเลย ได้ข้อคิดมาหลายข้อเลย อีกอันก็เป็นหนังสือที่อ่านยากที่สุด เล่มหนึ่งของผมนะ สิบสอง กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ คนแต่งคือจอร์แดนปีเตอร์สัน ยอมรับเคยรีวิวไว้แล้วด้วยนะ หนังสือเล่มนี้แต่ว่าอ่านยากจริง อ่านยากจริง แล้วก็หนังสือคลาสสิกอีกเล่มนะครับ Tuesday with Morrie นะครับ Mitch Albom เป็นคนเขียนนะครับ อีกเล่มที่เป็น classic book ก็คือ Principles ของ Ray Dalio อันนี้เคยรีวิวไปแล้วหลายตอนเลยนะจำไม่ผิด สาม ตอนเลยแหละ เพราะว่าผมได้มา หกสิบห้า ข้อคิดอะรีวิวตอนเดียวไม่จบแน่นอนนะครับ ก็รีวิวไว้ยาวเลยนะ แต่ว่าได้ข้อคิดได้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 ดีเลยนะครับ ที่ผมผมเอาไปใช้ได้เยอะเลยนะ แล้วก็คิดพิลึกแบบนักเศรษฐศาสตร์นะครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือที่ผมชอบนะเราอ่านแล้วแบบได้ได้มุมคิดมุมกลับ นะ เพราะฉะนั้นเล่มนี้ไอ้ชุดนี้ General เนี่ย มีทั้งหมด สิบสอง เล่ม แล้วก็เช่นเดิม ตอนสุดท้ายก็มีบทเรียนเป็นรีวิวของรีวิวอีกทีหนึ่งว่า เฮ้ย ผมเจอธีมอะไรหลักๆด้วยนะครับ แล้วก็เขียนไว้เป็นบทเรียนนะ ก็ ก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ภูมิใจนะ ภูมิใจและคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะ เป้าหมายผมคืออ่านแล้วนะ แล้วอยากได้ไอเดียต่อยอด อยากที่จะ ศึกษาต่อไปหาหนังสือเล่มจริงมาอ่านนะครับ ท่านจะได้จะได้แบบรายละเอียดอีกลึกเลย ผมผมเน้นนิดนึงวิธีการรีวิวผม มันจะไม่ใช่รีวิวแบบบทหนึ่งพูดว่าบทสองพูดว่าไม่เคยรีวิวแบบนั้น ผมจะรีวิวข้อคิดที่ผมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ครบถ้วนว่า เขาหมดยี่สิบบท สมมุตินะผมได้ข้อคิดเฉพาะบทหนึ่งบทเจ็ดบทสิบเก้าผมก็เขียนแค่นั้นนะ ไอ้ข้ออื่นที่บทอื่นๆไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเป็นมันอาจจะเป็นมุมที่ผมรู้อยู่แล้ว หรือว่ามุมที่ผมไม่ว้าวเฉยๆผมอ่านหนังสือหลายเล่มก็เคยเจออยู่แล้ว ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันคือ short note ของผมอะพูดง่ายๆ My Short Note ตามชื่อเลย short note ของผมเองนะบันทึกส่วนตัวผมเองนะครับ ซึ่งซึ่งผมก็เขียนไว้ในเพจส่วนตัวนะว่าเนี่ยผมเอาหน้าบันทึกถ่ายให้ดูว่าเนี่ยมันก่อนที่มันจะมาเป็นแบบนี้ผมบันทึกไว้แบบนี้นะครับเป้าหมายคือท่านอ่านปุ๊บโอ้โห ตอบโจทย์ชีวิตเลยเนี่ยไปหาเล่มจริงเลยนะครับเล่มจริงได้ได้รายละเอียดอีกเยอะเลยนะครับ ก็ ท่านที่สนใจนะประชาสัมพันธ์นิดนึง ไม่อยากให้พลาดเพราะว่าถ้าหมดก็หมดนะครับเน้นอีกทีไม่ใช่เป็นเทคนิคการขาย <laughs> ไม่ใช่เทคนิคการตลาดผมรู้นะเทคนิคการตลาดที่มีสามเล่มสุดท้ายห้าเล่มสุดท้ายไม่ไม่เคยใช้แบบนั้นเลยถ้าเหลือเยอะก็เหลือเยอะฮะ <laughs> คือคือไม่อายใครด้วยว่าเหลือเยอะถ้าเหลือไม่เยอะก็ไม่เยอะครับเล่มนี้เล่มนี้พิมพ์จำนวนน้อยจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอก ผมก็ผ่านเพจนะผมไม่ได้เอาไปวาง ซี เอ็ด ไม่ได้ไปวางในอินเพราะอย่างที่ผมพูดอีกทีหนึ่งว่าผมต้องการเฉพาะคนที่รู้จัก Nopadol's Story นั่นนั่นเองนะครับคนคนนอกเนี่ยวางดูคุณ short note แหละของใครคือคืออ่านแล้วแบบทำไมต้องอ่านด้วย short note ของคนคนนี้นะแต่ว่าคนฟังพอดแคสต์ผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายกลุ่มหนึ่งที่ท่านอยากอยากรู้เนี่ย มีในเพจนะครับ Nopadol's Story นะครับเข้าไปได้นะครับก็ ถ้าไม่ทับไม่เจอ แต่ผม pin post ไว้นะเข้าใจว่าพิมพ์ pin post ไว้แปลว่าโพสต์จะอยู่บนสุดเลยอะ ถ้าไม่เจอ inbox มาเดี๋ยวส่งรายละเอียดไปให้นะครับ อ๋อก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.